คนเราค่ะ งานเลือกได้ เจ้านายกับเพื่อนร่วมงานเลือกไม่ได้
อืม
มีใครเขียนในใบสมัครไหมล่ะคะว่าอยากได้เจ้านายที่เข้าใจโลกเข้าใจเราอยากได้เพื่อนที่ไม่เห็นแก่ตัว เขียนก็ได้นะใครจะจัดให้ได้อะ
นั่นน่ะสิ
หรือบางทีหนูไม่ทำแล้วนะคะ งานที่เนี่ยค่ะ สังคมไม่ดีเลยค่ะ หนูมั่นใจได้ยังไงคะว่างานต่อไปสังคมจะดีกว่า
อืม
เพราะฉะนั้น พี่อ้อยไปเจอประโยคนี้แล้วพี่อ้อยชอบมากคือ เราเลือกคนที่เราเจอไม่ได้
อืม
แต่เราเลือกวางเขาไว้ตรงไหนในชีวิตได้ เหมือนเราเลือกบ้านได้
ครับ
เลือกป้าข้างบ้านไม่ได้
<laughs>
น้องสามารถจะซื้อบ้านราคาเท่าไหร่ตรงเนี้ยได้แต่คนข้างบ้านของฉันทำไมเป็นแบบนี้
ครับ อืม
เราเลือกไม่ได้
ครับ
เราแค่ดิวกับเขายังไง น้องคะ ไม่มีใครได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่าง แม้แต่ตัวเองในบางวัน ยังไม่ได้ดั่งใจเลย
อืม
วันไหนก็ตามพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะมีงานเช้า บอกให้ตัวเองรีบนอน
ครับ
ตี 3ยังไม่ง่วงเลย
อืม
วันไหนก็ตามบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะนอนล้างแค้นมันเป็นวันหยุด
อืม
ตี 5ตื่นแล้วค่ะ